Flush
2 แต้ม เขาลักไก่เรา โอ้โห นายใจถึงมาก <laughs> เรายอมรับนายเลยนายใจถึงมาก แต่นายชนะเราไม่ได้ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกับพี่ออสอีกแล้วนะครับ ทางช่องออส 9K นะครับ วันนี้พี่ออสจะมาแนะนำนะครับ อธิบายนะครับ แนวทางในการเล่น 9K นะครับ วิธีของพี่ออสนะครับ ที่สามารถใช้หาเงินนะครับ ว่าหาเงินได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวฝากน้องๆลองติดตามกันดูนะครับ วันนี้พี่เริ่มที่ห้องสนามขั้นกลางนะครับ ก็คือมันจะมีห้องทดลองขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูง supreme นะครับ แล้วก็ห้อง king นะครับ แต่ห้องกลางเนี่ยมันมีจำนวนเงินที่ลงทุนเหมาะสมกับพี่นะครับ ก็คือ 2,000 บาทนะครับ เพื่อลงทุน 2,000 บาทนะครับ เป้าหมายพี่ก็คือ 20% นะครับ
ข้าม ข้าม
ต้องการกำไรวันละ 20% นะครับ
ข้าม
ไพ่แรกตาแรกมาเล็กนะครับ
ข้าม ข้าม ข้าม
แต้มเดียวหมอบนะครับ
ข้าม
เป้าหมาย 20% หรือ
ข้าม
400 บาทนั่นเองนะครับ ข้าม
ข้าม ข้ามหมอบไพ่หนึ่งแต้ม
หน้า9แต้มนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
ใช้ได้นะครับ
เกตาม เกตาม เดิมพันเพิ่ม เกตาม หมอบไพ่
เกแล้วมีคนเกกลับนะครับ อย่างนี้พี่ออสไม่ชอบนะครับ ถ้าไพ่พี่ออสหน้าหลอกหน้า9แต้มก็จริงนะครับ แต่ไม่ได้รอสีไม่ได้รอเรียงพี่ออสไม่เล่นนะครับ
หมอบไพ่
มันมีความเสี่ยงครับ
ข้าม
อย่างนี้สวยกว่านะครับ ติดแล้วใหญ่นะครับ9แต้มติดเรายังไม่รู้เลยว่าใหญ่หรือเปล่า
ข้าม
แต่อันนี้ติดแล้วใหญ่นะครับ
เดิมพันเพิ่มหมอบไพ่
ติดแล้วเรียงติดแล้วสีนะครับ
เกตาม
โอกาสชนะก็สูงนะครับ แต่เมื่อกี้ถ้าเราติด9แต้มแล้วเจอเขา
หมอบไพ่เกตามเกตาม
ใหญ่กว่าเราแล้วครับ เราก็เสียเยอะอันนี้ไพ่เราเล็กเลยนะครับ
ข้าม
ไพ่แต้มเดียวนะครับ
ข้าม เดิมพันเพิ่ม เดิมพันเพิ่มหมอบไพ่
หมอบนะครับไพ่เล็กครับ
ข้าม
หน้ารอเรียงครับ
ข้าม
5แต้มรอเรียง
เดิมพันเพิ่ม เกตาม เกตาม
ตามไม่เยอะตามไปดูได้นะครับ
หมอบไพ่
30 บาทนี่ตามไปดูได้นะครับ
เกตามหมอบไพ่หมอบไพ่
ถ้าสมมุติมีคนเกกลับหนักๆพี่ยอดหมอบนะครับ โอเค8แต้มใช้ได้ครับ
ข้าม
มีโอกาสกินครับ
ข้าม ข้าม
ข้ามมาทั้ง3คนนะครับอย่างนี้พี่อ๊อดเกไปหน่อยครับ
เดิมพันเพิ่ม
เพื่อ7แต้มจะได้จับเรานะครับ 6แต้ม7แต้มอาจจะดูเรานะครับ
หมอบไพ่ หมอบไพ่
มีไหม
เกตามแปดแต้ม
6แต้มจริงๆด้วยครับ6แต้มจับเรานะครับ ตัวเนี่ย6แต้มเขาไม่หนีเรานะครับเรากินได้นะครับ ไป ลุยต่อนะครับ วันนี้เริ่มต้นได้ดีนะครับ รอสีครับ
ข้ามข้าม
2แต้มรอสี
ข้าม ข้าม เดิมพันเพิ่ม หมอบไพ่ หมอบไพ่
รอสีนะครับ แต่คนข้ามมา3คนแล้วมีคนเกนะครับ พวกนี้นะครับ พี่อ๊อดคิดว่าเขาไม่เกกลับนะครับพี่อ๊อดเลยเลือกที่จะสู้นะครับ
เกตาม
แต่ถ้าเขาเกกลับเยอะๆพี่อ๊อดหมอบนะครับ
เกตามเกตาม หมอบไพ่
โอเคเข้าสีครับ ผ่านเลยไหมนะครับ วันนี้จะผ่านเพราะไพ่นี้ไหมนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
ถ้าวันนี้เราชนะไพ่นี้เราผ่านเลยนะครับ ชนะไพ่นี้เราผ่านเลยนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
เป้าหมายเราทะลุแน่นอนครับ
หมอบไพ่ หมอบไพ่ เดิมพันเพิ่ม
เขาเกทับมาอีกนะครับ พี่อ๊อดว่าพี่อ๊อดกินนะครับถ้าเจอเลียงก็ช่วยไม่ได้นะครับ
เดิมพันเพิ่ม
ถ้าเจอเลียงพี่อ๊อดช่วยไม่ได้นะครับ
เดิมพันเพิ่ม
เขาไม่หยุดเกเลยนะครับไพ่เขาพี่อ๊อดว่าใหญ่นะครับอาจจะสีเล็กกว่าเราหรือเลียงนะครับหรือเซียนไปเลยนะครับ สู้พอครับเริ่มเสี่ยงแล้วครับ
เกตาม flush
2แต้ม เขาลักไก่เรา โอ้โหนายใจถึงมาก
อย่าเสือก
เรายอมรับนายเลยนายใจถึงมาก แต่นายชนะเราไม่ได้เพราะเรามีสี โพดำ ใจเย็นๆลักไก่เหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกัน <laughs> โอ้โหแล้วก็เก่งเครียดมาเลยนึกว่ามันจะเข้าเรียง โอเคนะครับเราวันนี้นะครับวันที่นะครับวันนี้ที่อะไรนะวันที่6สิงหาคมนะครับ เป็น EP ที่5แล้วนะครับที่พี่อ๊อดเล่นนะครับจุดประสงค์เป้าหมายก็คือกำไร 20% นะครับของเงินลงทุนพี่อ๊อดเริ่มลงทุน 2,000 บาท พี่อ๊อดได้กำไรเกิน400นะครับพี่อ๊อดพอนะครับ เพราะวันนี้จังหวะไพ่เราดีไพ่เราสวยนะครับอย่างเช่นตาเนี้ยเราเข้าสีนะครับฝัดเลยนะครับ ฝัดนี่แพ้อะไรนะครับก็คืออันดับก็คือแต้มนะครับดูแต้มก่อนแล้วก็มาสีเลียงเซียนตองก่อนตองมี straight flush อีกอันนึงนะครับแล้วค่อยตองนะครับ แล้วตอนนี้เราไพ่เข้าฝัดเลยนะครับแล้วเจอผู้เล่นที่เขาเล่นไม่ดีนะครับเจอผู้เล่นที่เขาเล่นไม่ดีเขา2แต้มเขากะลักไก่เรานะครับแต่การลักไก่เราแค่นี้มันไม่ผ่านหรอกครับอยากลักไก่ผ่าน all in มาเลย นะครับอยากลักไก่ผ่าน all in มาเลยเกหนักๆเลยพี่อาจจะคิดนานวันนี้เกแล้วเกอีกเนี้ยพี่คิดว่าเขาเลียงนะครับ แต่เขา2แต้มโอ้โห อ่านซะผิดหลุดลุ่ยเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราได้เป้าหมายแล้วนะครับ เป้าหมายของวันนี้วันที่ 6 เดือน 8 นะครับ เดือนสิงหาคม เป้าหมายพี่อ๊อดทำสำเร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถึงเป้าหมายแล้วพี่อ๊อดพอพี่อ๊อดก็จะเลิกนะครับ ก็จะเล่นอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ